ไหม
หล่อไหม
มาแล้วหวีผม ไม่ใช่ว่าหล่อใช่ไหม
หล่อระดับไหน
380 บาท
มีบาทด้วย
หนึ่ง สอง สาม
พี่จะหายด้วยจริงๆ มืดจังอ่ะ มืดอ่ะ ไม่ใช่มันมืดเกิน
ทรงอะไรเนี่ย โอ้ เอ๋อจัด
ก็บอกว่าปัดขึ้น ปัดหัว ปัดผม
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ก็น้องเอาลงก็บอกเอ๋อ
ปิดกัน ไม่ได้อะ ไม่ได้อะ
โอ้ย อย่ากัด ฮิปโป ฮิปโป
เอา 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 เอา
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ต้องหล่อก่อนไปตลาด
ให้พี่กินทำทรงหล่อๆ ไปตลาดเหรอ
เดี๋ยวสาวจะได้กรี๊ดกร๊าดใช่ไหมเอลิ อี ทรงอะไรเนี่ย มันเท่จังเลย
ถ้าไม่หวีผมอะ สาวจะไม่รักนะ
นี่ ต้องหวีผมใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผู้ชายจะไม่รัก
เดี๋ยวผู้ชายก็ไม่รัก
เอ้า เอาไป
อุ้ย
เต้นอะนะ
บวมเหรอฮะ
ออกพรรษาจังงั้นหนูหาไม่อยู่ ไม่ชิน ไม่ชินลูกค้ามา
ลูกค้าชื่ออะไร
อาผิง
อะไรดีคะ
เรียกอะไรดีคะ
เอาซาลาเปาที่แม่ค้ากินน่ะขายได้ไหมอ่ะ อยากได้แบบนั้นน่ะ
เปิดตู้เลยค่ะ
เปิดตู้เลย
อ่ะ
10 บาทไหนคะ
อันนี้ค่ะ
ปลา10 บาทครับปลาท่องโก 10 บาทครับ
10 บาทไหนคะ กินไฟๆนะ ไม่ไฟละเหมือน
พวกบักไก่พวกบักไก่เนาะยังกินอยู่เนาะ
<laughs> ไม่ชอบกินอยู่ทอดมากรอบๆ10
อันนี้ถุงตัวเดียว
บาทจ้ะ
เออแล้วนี่ถุง อันนี้เป็นนมหวานทรงเครื่อง
ทองเชียงหวานหวานน้อยกว่านี้จ้ะ เอาหวานปกติก็หวานน้อยดีคะ หวานธรรมดานะ
หวานปกติเลย 10 บาทจ้ะ
เจ้าเจ้า ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ไปเทน้ำให้ป้าแก้วดิ
เอาเท่าไหร่เท่านี้
ไม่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 
กาแฟ
ไม่ต้องแล้วมั้งอ้วนเอามานี่ให้ป้ากินนั่นแหละ
ไปเอาน้ำเนี่ย
ไม่อร่อย ไม่ใส่ไส้ดี
ไปไปละ
พอแล้วลูกใส่สักไส้สังขยาไหม ได้นะ
โหร้อนด้วยเช่นอันนี้ห้างวัดยาวอะ เดี๋ยวมาขายซ้อนนะโถหุ้นอ่ะ กลับวงกลับไปอ่ะ ไปเที่ยวไปดูไร่เฉย
เนี่ย
มันดูมันโลกหมดแล้วนะ
บ๊ายบาย ไปโรงเรียนนะ บ๊ายบาย
ไปไหนบ้างเอาดี
ก็ไปดูไร่เฉยๆเนี่ย
ไปโรงเรียนนะ
ไป ไม่ไปอ่ะ
เครื่องเสียงทำไม
นางอยู่นี่
มีเด็ก
อยู่ไม่ได้
ตรงหน้าผากนี่เยอะมากแล้วนะป้ายังไม่ได้เอาออกนะ
อุ้ย
พิงอ่ะนี่ไม่เข้าแพะห้างบนเนี่ยพันนะเว้ย อ่ำมังกับหวัง นั่นน่ะลงยิงเลี้ยวไปเลี้ยวชดจริงๆว่าจะเนี่ยตรงไหนเนี่ยชดกว้างเลยนะ
ไม่ อยากไป
ไว้มันยาวเนี่ย
มีแค่นี้นะเส้นเดียวนี่นะ
ไม่อยากไปอ่ะมามา
เนี่ย แต่ขี้งก ไปไปเถอะโอ้เสียเวลาชิบหายแล้วว่ะ
ไม่ไปไม่ไป
เนี่ยเมียพกจะนี่มีช้าจะนี่เมีย เอาอันไหนไปบ้าง ไอ้นี่นะตายืดต้อยยืดตานะ
อันเนี้ย
เอาอันไหนไปบ้าง
เอาจับ
เอาไปไหม อ่ะ
ไปย้อป้ามีเหรอ
แต่ไหนเซเว่นไหนก็มีเหรอป้า
ป้ามีเหรอ ทางนี้เร็วๆทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามมาแล้วเร็วๆเร็วๆถือเร็วๆ ไปชินไม่ไปส่งน้องที่โรงเรียน ดูแล
อุ้ย ไม่ชินเขาระบายสีเนี่ย
ไหนน้องน้องปล่อยปลาฉลามมากัดนางเงือกสิ
ไปอ่ะไอ้แสบมันดื้อ
ไหนจะเป็นร้านเนาะร้านมีหมายตะวันตาม
ไอ้ฉลามทำไมนะ
ไอ้แสบมันดื้อ
ดื้อไงปลามาแล้ว นี่ปลาเดินมานั่น เอาอะไรดีครับ
อันนี้มีไส้ก็จ้ะ
เดินจ้วมเจี๊ยบจ้วม
มีครับ
ไส้อย่างครับ
เจี๊ยบจ้วมเจี๊ยบจ้วมเจี๊ยบมา
มีนมกับสังขยาครับ
อ๋อเอานมสองสังขยาหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ
15 บาทครับ ไอ้อ้วน
มามาไปไหน
ไปซื้อน้ำตาล นี่ นี่ เอลินมองกล้อง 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 มองทำไม ทำไม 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 ทำแบบเมื่อกี้
ไม่อย่างเนี้ย